สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้นำเสนอไม้ในตำนานนะฮะเยี่ยมชมสวน คุณเชนนะฮะนครปฐม นะครับในไม้ในลักษณะนั้นนะฮะเป็นไม้ที่สวยคลาสสิกนะฮะเป็นไม้ที่หายาก ค่อนข้างที่จะแพงแน่นอน นะครับแต่ก็คุ้มค่าสำหรับนักสะสมบอนไซนะครับแต่สำหรับหลายท่านนะฮะก็ชมชอบในการที่จะสร้างไม้ด้วยตัวเองก็ก็มีนะฮะเยอะแยะเลยแต่ละส่วนนะครับสามารถที่จะเพาะตั้งแต่เมล็ด นะปักกิ่งชำกิ่งตอนนะผมเองก็เช่นกันนะครับก็เริ่มต้นจากไม้เล็กๆนะฮะทำทุกไม้ทุกชนิดทุกอย่างเลยนะครับนำมาทดลองดูแล้วก็ แบ่งปันกันถือว่าสร้างงานไปด้วยกันกับมวลหมู่สมาชิกทั่วประเทศนะครับ การขึ้นกิ่งบอนไซนะครับ ผมใช้กรณีศึกษาโดยใช้ไม้ เชอรี่แคะนะครับเชอรี่แคะใบเขียว แต่ออกดอกจะสวยงามนะครับ เราเกาะหินไว้นะฮะอันนี้เกาะหินเคยรีวิวแล้วแต่จะนำเสนอในมุมที่เมื่อเมื่อเราคัดกิ่งหนึ่งกิ่งสอง นะครับกิ่งหลังสามแล้วนะครับเราจะทำยังไงต่อไป นะครับ การคัดกิ่งโดยไม่ได้ทด ทีละกิ่งทีละเขียงนะครับ บางบางกิ่งบางเขียงเราก็ไม่ต้อง ไปทดใหม่นะครับ เราก็เอาไม้เท่าที่มีเหตุผลต้องการที่ให้จบเร็ว นะครับ ผมก็ทดไว้แล้วให้แตกออกมาแล้วก็เราก็มาคัดกิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยไม้ในลักษณะนี้ก็สร้างง่ายนะครับเชอรี่แคะเป็นไม้ตาคู่ นะครับเป็นไม้ตาคู่พอไม้ตาคู่เนี่ยเขาจะแตกออก พอเราตัดทดเขาจะแตกเป็นสองนะเนี่ยพร้อมกันในไม้ตาคู่ นะครับจะสร้างง่ายครับสร้างง่ายกว่า นะฮะเราคัดกิ่งไว้ นะครับตรงไหนที่ เข้าออกด้านในเราก็ต้องคอยเก็บออกนะครับ จะคัดกิ่ง นะเข้าลวดคัดกิ่งใหม่เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของ ของเอ่อ กิ่งฉีกนะครับ เนี่ยเขาแตกออกมาเป็นคู่หมดแล้วนะครับ เนี่ย เพราะนั้นเราต้องลิดใบออกเพื่อที่จะให้เห็น กิ่งถ้าถ้าเราไม่ลิดใบมันมองไม่เห็นเวลาเข้าลวดมันก็จะไปทับใบ นะฮะลวดที่ต้องใช้ในลวดเบอร์หนึ่งเลย นะครับเราต้องตัดออกแบบนี้นะครับ คอยลิดออก ต้นนี้เดี๋ยวผมจะพยายาม ที่จะเข้าลวดตั้งแต่กิ่งเล็กนะครับพอเรากิ่งเลย นะโตเกินเราเข้าลวดลำบากครับบางทีเข้าลวดแล้วทิ้งกิ่งเลยเพราะนั้นผมก็เลยจะพยายามที่ จะเข้าตั้งแต่กิ่งเล็กนะฮะเลี้ยงตั้งแต่กิ่งเล็ก การที่เราทำไม้เองอย่างนี้ก็ก็ดีฮะดีในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ เราได้ดูพัฒนาการเขาทุกขั้นทุกตอน นะครับแบบนี้ดีมากเลย นะมันได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง แต่ไม้ที่เราไปหาต่อสำเร็จรูปมาแล้วก็ได้ครับโครงสร้าง แล้วก็มีโอกาสก็แวะ ซื้อหานะแบ่งปันกันมานะครับแต่ราคาก็อาจจะแพงนะครับเพราะว่า ขึ้นเงื่อนไขอยู่ที่ความสวยงามอยู่เวลา ในการสร้างนะครับ ลวดที่ใช้กิ่งเล็กมาก นะก็ก็ต้องใช้ลวดเส้นเล็กนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าลวดไว้ตอนนี้นะครับพอโตมากเกินไปก็เข้าลวดยากอีก นะครับ พอเข้าลวดก็ทำให้ทิ้งกิ่งได้นะครับถ้าเราบิดมาก ผมก็เลยเข้าตั้งแต่เล็กๆเลย เอาละครับไม้เล็กๆก็เข้าลวดเสร็จแล้วนะครับ กิ่งนะการกำหนดกิ่ง อันนี้คือกลุ่มกิ่งหนึ่งนะครับมาทางนี้กิ่งหนึ่ง กิ่งสองกิ่งสามหลังสี่หน้าห้าหน้าครับนี่ตั้งยอด นะครับการกำหนดกิ่งโดยไม่ไม่ต้องทดมากนะครับไม่ต้องทดทุกทุกเขียงทุกข้อ นะครับเราทดเฉพาะ ที่จำเป็น นะครับ เราทดเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ผมก็ตัดปลายเพื่อที่ให้กระตุ้นให้เขาแตกนะแตกใหม่ก็ต้องมาไล่ทดใหม่นักษณะการขึ้นไม้ฟอร์มเล็กก็แบบนี้แหละครับนะฮะสามารถขึ้นทรงต้นเอี้ยวได้นะครับ ให้เกิดความสมดุลเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างงานได้หมดเลยครับไม้เล็กไม้น้อยนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้นำไม้เล็กๆฟอร์มเล็กไม่เกินฟุตนะครับนำมาสร้าง นะมากำหนดกิ่งให้ทุกท่านได้ชม นะฮะพอได้เป็นแนวทางแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ